โอ้โห โคตรใหญ่โตมโหฬารตู้ใบนี้นะครับ สูง ดู โอ้โหยืนเทียบตรงนี้ดูนะครับ โอ้โห มันใหญ่โตมโหรีจริงๆนะฮะพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ใช้งานนี่แบบโอ้โหจุๆได้แบบว่าเต็มๆนะครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าจัดให้พี่เขาไปแบบว่าใหญ่โตมโหฬารนะ บอกได้เลยนะฮะนี่ฮะตู้ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นี่เองนะครับ นี่ โอ้โห โคตรใหญ่โตมโหฬารตู้ใบนี้นะครับ สูง2เมตร50นะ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 ครับ ฟังไม่ผิดนะ ปกติตู้ปกติทั่วไปนี่ครับดูนี่ฮะ2เมตร10จะสูงประมาณนี้นะฮะรอยต่อก็ประมาณนี้นะฮะ สูง2เมตร10นะประมาณนี้ แต่อันนี้นะครับที่เขาจัดเป็น2เมตร50นะครับ ดูรอยต่อแบบว่าโอ้โหใหญ่ๆเลยนะ ดู โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่นะครับที่เขาเอาไปบรรทุกอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็จะใช้เป็นสเปคใหญ่ๆแบบนี้เลยครับทั้งตีป่องออกข้างนะสังเกตดูนะฮะ ว่าด้านข้างนี่ครับจะเป็นแบบป่องๆออกมานะป่องออก มันจะป่องออกมากว่าเดิมกว่าปกตินะครับนี่ฮะแล้วก็ใบนี้นะครับ
Wow.
เสริมคานรับน้ำหนักอะไรให้พี่เขาแบบว่าจุๆเน้นใช้งานจริงนะครับเน้นความแข็งแรงทนทานจริงๆนะครับมาดูด้านหลังมาดูภายในกันบ้างครับว่าพี่เขาจัดเป็นสเปคไหนนะครับมาดูกันไป พี่เขาจัดแบบว่าใหญ่โตมโหรีไม่พอนะครับพี่เขาจัดเป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะครับแบบปั๊บตรงรุ่นนะครับโหจัดไฟไปนะครับ18ดวงนะครับเต็มแถบเต็มแถวไปเลยนะครับจุๆเลยนะฮะลองไฟเลี้ยวหน่อยเร็วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาแล้ว
Wow.
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารัวๆเลยซ้ายขวาซ้ายขวานี่ โอ้โห แน่นอนนะครับนี่ไฟผ่าหมากรัวยับรัวยับนะครับผมเนี่ยสามารถปรับความไวได้นะครับแต่อันนี้ปรับให้พี่เขาแบบว่าเร็วสุดๆไปเลยนะครับ ตามที่บอกเลยนะครับโอ้โหมันใหญ่เอาซะเหลือเกินนะฮะมาดูภายในกันบ้างนะครับนี่ฮะโอ้โหภายในนี่พี่เขาจัดเป็นแบบว่านะฮะสเต็ปใช้งานนะครับก็คือกุตะแกรงภายในทั้งคันรอบคันแบบนี้เลยนะครับดูภายในว่ามันกว้างขวางเบอร์ไหนนะครับดูครับโอ้โห
Wow.
เดี๋ยวผมจะลองมายืนเทียบตรงนี้ดูนะครับโอ้โหยืนเทียบตรงนี้ดูนะครับโอ้โหมันใหญ่โตมโหรีจริงๆนะฮะพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ใช้งานนี่แบบโอ้โหจุๆได้แบบว่าเต็มๆนะครับอันนี้แน่นอนนะครับวิ่งเที่ยวเดียวคุ้มนะฮะวิ่งเที่ยวเดียวคุ้มนะฮะ
Wow.
จัดให้พี่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับสเต็ปใช้งานสเต็ปที่บรรทุกงานเยอะๆนะครับก็คือเป็นตู้ยักษ์ใบนี้นะครับตู้สูง2เมตร50นะครับฟังไม่ผิดย้ำอีกทีสูง2เมตร50นะครับโอ้โหยอมใจพี่เขานะพี่เขาไปบรรทุกอาหารหมาแมวนะครับเรียกได้ว่าบรรทุกทีเดียวรอบเดียวก็คือคุ้มแน่นอนนะครับได้ค่ารอบได้ค่าเที่ยวนะฮะจัดพี่เข้าไปหล่อๆตามสั่งนะบอกได้เลยครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆกลมๆแบบนี้นะครับอันนี้โคตรยิ่งใหญ่อลังการนะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดโอ้โหใบนี้โอ้โหจุใจจริงๆ เรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้เลยครับโอ้โหใหญ่โตมโหรีเนี่ยโซด จัดให้ไปงานตึงๆ สูงเท่าไหร่3 เมตร 35
Kembali lagi bersama LSBJ Kreator Remake.